สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับรายการรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่สิบเก้านะฮะเดือนกุมภานะครับ สิบเก้า กุมภานะครับในวันนี้ก็เรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับไม่มีนะฮะช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับตามปกติเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในช่วงนี้ ผมเตือนหนึ่งเรื่องนะฮะจริงๆมีหลายเรื่องแต่เรื่องที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้คุณจะเจอ อุปกรณ์สื่อสารนะครับมันเสียมันพังมันรวน มันลืมมันหาย มันมีปัญหา คืออะไรอย่างนี้นะฮะต้องระวังนะครับ แล้วก็เออนี่พูดถึงอุปกรณ์นะวันก่อนนะครับไปทานอาหารผมนะฮะ แล้วก็ นั่งตัดต่อคลิปนะฮะโทรศัพท์นะครับนั่งทานอาหารไปนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็วางไว้นะครับ คิดเงินเดินออกมาระหว่างเดินมาเพื่อนรู้ว่าผมรู้สึกอะไรบางอย่างได้ว่า มันต้องหันไปดูนะครับว่า ลืมอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะเพราะว่าเวลาลุกจากโต๊ะปุ๊บต้องหันกลับไปมองว่า เออแขวนกระเป๋าไว้ไหมวางโทรศัพท์หรือวางอุปกรณ์หรือเปล่านะฮะ ก็มองจุ๊บๆครับ อ่ะไม่มีสบายใจกลับบ้านนะฮะ ปรากฏว่า ผ่านไปชั่วโมงนะฮะเออเดี๋ยวจะเอาคลิปมา ตัดต่อเพิ่มนะฮะจะทำหน้าปกนะครับน่า เอ๊ะหาไม่เจอนะครับหาไม่เจอ ค้นกระเป๋าไม่มีค้นบ้านไม่มีค้นทุกอย่างไม่มีนะฮะ ก็เลยใช้วิธีเดียวนะฮะคือเอาโทรศัพท์นะฮะแต่มันก็ลุ้นหน่อยเพราะว่า โทรศัพท์ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดสั่นนะฮะฉะนั้นถ้ามันมีแสงวาบๆตรงไหนนะครับซึ่งมันก็คงจะถ้ามันอยู่ซุกนะคงไม่ได้เห็นหรอกนะฮะก็ลุ้นเอาแล้วกันนะฮะก็กลายเป็น กดนะครับแล้วก็พยายามเดินมองอยู่ๆมีเสียงฮัลโหลนะฮะฮัลโหลเสียงไม่คุ้นนะฮะ ก็เลยอ้าวที่ไหนเนี่ย ก็เลยคุยก็บอกอ๋อมาจากร้านอาหารนะฮะ ผมว่าวางไว้เนี่ยฮะกลายเป็นว่าเอ้า ที่บอกว่าที่ผมบอกนะฮะว่าช่วงนี้ระวังหลุดหลงลืมใช่ไหมดาวพุธตัวนี้ดาวพุธคืออุปกรณ์สื่อสารโคจรในเรือนราหูราหูมันเหมือนกับเมฆหมอกบังตานะฮะ ก็ต้องระวังก็กลายเป็นว่าที่เตือนไว้นะครับ ก็แถมหันไปดูด้วยนะฮะก็ไม่เจออีกนะฮะขนาดตรวจมองนะแต่คงตรวจไม่ละเอียดนะฮะมอง แล้วโทรศัพท์เก้าอี้กับโต๊ะนะฮะมันสีเดียวกับโทรศัพท์นะฮะมันมืดไปหมดนะฮะเคสโทรศัพท์ก็สีดำนะฮะโต๊ะที่กินก็สีดำนะฮะมันคงกลืนตานะเออแล้วหน้า หน้าจอมันก็ มืดหมดนะฮะก็คงมองไม่เห็นนะครับก็กลายเป็นว่าที่เตือนเตือนนะอ่าช่วงนี้นะครับเพื่อนนะฮะดาวพุธโคจร ช่วงนี้ระวังหลุดหลงลืมนะเนี่ยก็เตือนมาทุกๆวันวันนี้ก็เตือนอีกนะครับ แล้วก็เพิ่งผ่านพ้นนะครับในเหตุการณ์นี้เกิดต้อง รีบขับรถกลับไปเอานะครับโอ้โหขอบคุณยกใหญ่ฮะ เดี๋ยวต้องมากินอีกนะฮะ <laughs> อร่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องมากินอีกนะครับ ขอบคุณเขานะฮะก็เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ขนาด ดูดีแล้วนะมันยังหลุดนะฮะ แล้วแถมรู้ด้วยตัวเองว่ามัน จะมีเรื่องหลุดนะฮะเนี่ยครับบางทีมันก็ห้ามยามกันนะแต่ดีที่ไม่หายนะครับหายยุ่งเลยนะโอเคครับมาดูเรื่องของเลขราศีมงคลก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือเลขแปดนะครับอ่าต่อมาเลขหกนะฮะ แปด หก หนึ่ง สองนะฮะเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักเลี่ยงๆคือเลขสามนะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีดำนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะ สุดท้ายคือสีน้ำเงินนะครับสีที่เลี่ยง คือสีชมพูนะครับ ซ้ายขวาวันนี้เลือกขวาล่างนะครับขวาด้านล่างนะครับ ครบถ้วนนะ นี่ครับเลยบอกว่า ข้อที่เตือนนะฮะเสมอนะครับหลุดหลงลืมนะครับ อุปกรณ์สื่อสารพังเสียหายนะครับเนี่ยฮะต้องระวังนะครับ ทำให้เดี๋ยวต้อง ไปซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่นะครับ ให้มันสีมันแป๊ดๆเลยนะฮะ เอาเมลเหลืองกับแดงอะไรไปเลยนะครับเดี๋ยวกะเจอกันนะฮะเพราะว่าใช้ดำมาตั้งนานดันไปวางโต๊ะดับนะฮะ ถ้าเราใส่เคสเหลืองไปนั่งโต๊ะเหลืองเราจะลืมไหมเนาะบางทีก็นึกนะเออไปคว่ำเหลืองเหลืองนะฮะ มองไม่เห็นอีกละ <laughs> เออว่าไปเนาะ คนมันจะหายก็หายนะว่าไหมมันจะไม่หายก็ไม่หายนะครับวันนี้จะหายยุ่งนะเพราะว่า หลายคลิปนะฮะที่ทำแล้วก็ยังไม่ได้ตัดต่อนะฮะเยอะเลยนะครับอยู่ในก้อนของโทรศัพท์นะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ไว้ในคลาวด์เลยนะฮะเนี่ยก็เลยอยู่ในเครื่องนะครับโอเคนะครับก็ระวังกันบ้างนะฮะเพื่อนช่วงนี้ อ่าหนึ่งอย่างดวงหลุดหลงลืมนะครับเรื่องที่สองที่ต้องเตือนนะฮะ ถูกใส่ความครับเพื่อนๆรู้ว่าช่วงนี้ดาวราดาวพุธโคจรในเรือนดาวราหูเนี่ย เรื่องการหักหลังนะครับ ใส่ร้ายใส่ความ แล้วก็เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะครับ ระวังดีๆนะใคร ชวน นะฮะลงทุนหรือชวน จะกู้ยืมนะครับหรือชวนเราไปไหนไปไหนไปไหนตอนไหนนะครับไปไหนมาไหนนะครับ ระวังดีๆนะครับบางทีเจอปัญหานะครับเมื่อไหร่ที่เชื่อใจใครง่ายต้องระวังนะครับแต่ก็ต้องดูคนนะ บางทีเราใครบางคนที่ดีก็ดีดีดีครับแต่ใครบางคนที่แสบก็อันตรายนะฮะบางทีเราก็ งงงของกงเชื่อบ้างก็เจ็บตัวทุกทีนะครับฉะนั้นช่วงนี้ง่ายๆคือระวังถูกหักหลังแทงข้างหลังเวลาทำงานเนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้ใครมิตรใครศัตรูนะฮะ แล้วก็ save save ตัวเองด้วยนะครับบางทีจะเจอ ปัญหาคนพูดในทางที่ไม่ดีคนเอา เราไปปั่นกับหัวหน้านะครับ หัวหน้าจากดีๆกับเรานะฮะ พอไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเอากลับมาทำหน้านิ้วคิ้วขมวดกับเรานะฮะบางทีมันก็เจออย่างนี้นะฮะ แต่หัวหน้าก็ก็ยังไงอยู่นะ <laughs> ไปฟังฝั่งนู้นแล้วก็มาใส่เรานะฮะระวังแล้วกันมันจะมีคนเข้าใจผิด มีคนใส่ความแปลว่าทำงานต้องมีหลักฐานเอกสารครบถ้วนนะ จะเซ็นสัญญาต่างๆดูตรวจละเอียดให้ชัดเจนนะ จะทำนิติกรรมอะไรธุรธุรกรรมต่างๆ ตรวจเช็คทุกเอกสารทุกหน้านะมันมีขีดค่าขีดข้อมหรือว่ามีอะไรที่ลงท้ายใส่ดอกจันอะไรคือคือละเอียดแล้วกันนะครับเป็นพิเศษนะฮะทำงานทั่วไปไม่ได้ทำสัญญาก็ยังต้องละเอียดเลยนะฮะนี่ครับคือ สิ่งที่เตือนช้าแต่ชัวร์นะครับสไตล์การทำงานแบบนี้ก็จะรอดในช่วงนี้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เตือนมากๆนะฮะแล้วก็ ใครที่มี คนรอบตัวป่วยไข้ไม่สบายรีบดูแลแก้ปัญหานะรีบดูแลดีๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ เพื่อนๆนะฮะนี่ครับดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฮะเสาร์ที่หนึ่งมีนานะฮะ ไม่มีดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบานะฮะเพื่อนเวลาเจอคลิปคุณนะครับผมจะพูดเสมอหนึ่งอย่างคือ ไม่ได้ให้ไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่ได้ให้แบบ อะไรก็ตามนะฮะก็ทำได้เต็มที่นะครับเพราะว่าบางคนแหมมัน เนาะมีลุ้นตื่นเต้นเดือนละสองวันจะห้ามได้อย่างไรฮะก็ไม่เป็นไรครับเอาตามสะดวกนะฮะแต่ว่าถามว่าแนวโน้มของการไม่ถูกก็มีแต่คนถูกใน สามราศีนี่ก็มีนะเพราะฉะนั้นมันก็ประมาทไม่ได้ดวงเราอาจจะเหมือนกับดวงแทงสวน ที่ผมพูดเสมอว่าดวงบางคนเขา มีโชคกันเราอับโชคนะฮะเห็นเขาบอกดวงดีกันคนอื่นก็ดวงดีตามนั้นด้วย ทำไมฉันไม่มีดวง บางคนเขาบอกดวงราศีนี้ไม่ดีเออฉันดีเฉยนะฮะมันก็มีนะฮะดวงประเภทแบบสวนทางนะครับอันนี้คือต้องดูรายละเอียดของดวงรายละเอียดโดยลึกๆนะฮะดังนั้นก็ ดูดูนิดนะครับมันมีมันมีบางท่านนะฮะเขียนมานะครับมีสองแบบนะ สองแบบที่เขียนมาคลิปแบบนี้นะฮะคืออะไรไหม คือก็จะอยู่ในราศีนะฮะที่ดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันมีเบาได้เบานะครับเขาถูกหวยอ่าถูกหวยนะครับก็เลยแบบตัดพ้อว่า ทำไมบอกอย่างนั้นนะ ถ้าไม่บอกนะเขารวยไปแล้วนะครับเขาแบบมีตังค์เหลือถูกเยอะแล้วนะฮะไปบอกอย่างนี้ไปขัดลาภคนอื่นเขาอ่า แต่อีกกลุ่มหนึ่งอันอันนี้อาจจะจำนวนเยอะหน่อยนะครับบอกว่า ดีนะ ที่ทักเขาเลยไม่ซื้อเพราะว่าในหัวเนี่ยมีเลขเพียบเลยนะฮะและกะลงหนักด้วยนะครับ ตัดใจไม่ซื้อดีกว่านะฮะ พอเลขออกมาไม่ถูกเลยนะครับโอ้ เงินเป็นก้อนเลยนะฮะเลยได้เอาเงินไปใช้นะฮะกับครอบครัวสบายใจเออก็มีสองแบบนะครับฉะนั้นดวงชะตา มันก็แล้วแต่เราพิจารณาเนาะ เราเป็นเหมือนกับเหมือนแผนที่นะฮะแนะนำ เส้นทางนะฮะ มีหลุมมีบ่อมีอะไรก็ตามแต่อยู่ที่เราจะ ขับต่อไปไหมนะครับตัวเราเป็นผู้ถือ พวงมาลัยคนเหยียบคันเร่งนะครับโอเคนะฮะ ก็ ในช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ระวังเรื่องของการหลุดหลงลืมนะครับแล้วก็ระวังถูกใส่ร้ายใส่ความนะฮะแล้วก็โรค โรคภัยไข้เจ็บนะครับช่วงนี้ฝนมานะครับ ฝนนะครับสัปดาห์นี้ มีฝนนะครับไม่ได้ดูจากดวงครับดูจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะดูข่าวนะฮะอันนี้ดูข่าวอันนี้ดูข่าวจะบอกดูข่าวอันไหนมาจากดวงก็จะบอกจากดวงนะฮะอันนี้ดูข่าวว่า สัปดาห์นี้มีฝนนะฮะฉะนั้น โอ้ช่วงเนี้ยฝนมาเนี่ยป่วยง่ายนะเดี๋ยวแดดก็ยังร้อนเลย ก็เพิ่งผ่านเย็นๆหนาวๆมามาเจอฝนนะครับช่วงสัปดาห์นี้ จะป่วยกันง่ายนะครับดูแล ฟ้าดูแลเรื่องของคนใกล้ตัวนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายสัตว์เลี้ยงของเรานะครับดูแลเขาด้วยนะบางทีแบบแหม คนอย่างเดียวไม่ได้ต้องสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงด้วยนะเขาคือสมาชิกของบ้านนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของ เรียกว่าบริ เรียกว่าอะไรนะ บรรยากาศโดยรอบของบ้านที่อาคารอาคารนะฮะบางทีน้ำรั่วซึมบางคนนะฮะ เพิ่งกำลังจะเนี่ยผมเพิ่งขับรถผ่านฮะบ้านหนึ่งเขารื้อหลังคานะฮะโบเลยนะแล้วก็มีอะไรกั้นๆแบบบางๆทั่วไปเพราะว่า มันซ่อมบ้านในช่วง หน้าร้อนหรือหน้าหนาวเนี่ยมันทันหน้าฝนนะฮะ ก็เลยแบบโล่งโบเลยนะฮะแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในสัปดาห์เนี้ย ฝนจะมาหนักด้วยนะ เออลำบากเหมือนกันนะถ้าใครไม่ได้ฟังข่าวนะฮะโอเคครับดูแลเรื่องตัวเราและคนใกล้ตัวนะครับขอให้โชคดีครับท่านที่ฟัง กี่อ่าเวลาไหนก็ขอให้มีความสุขครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามกันนะฮะโชคดีมีความสุขขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member สมาชิกกันครับโชคดีครับดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีเมษครับราศีพฤษภราศีเมถุนครับเรื่องที่เมษครับวันนี้กิจกรรมต่างๆราศีเมษเป็นวันที่ดวงเด่นนะครับเรื่องงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีดวงมีความคืบหน้าไวนะครับจัดการเรื่องสำคัญ สำเร็จนะครับนี่ว่าไปฮะจังหวะดาว วันนี้ มีอะไรคิดมีอะไรหวังทำสำเร็จ แล้วก็มีความสุขเป็นพิเศษนะครับจังหวะดาว พระจันทร์โคจรเล็งนะฮะมันให้การอำนวยความสะดวกมันให้ความเอิบอิ่มหรือว่าความ สุขแบบมี เรียกว่าถ้าเป็นงานก็เคลียร์งานได้แก้ปัญหาสำเร็จ แล้วก็ถ้ามีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมันจะมีไอเดียใหม่ๆนะครับ ได้ทำอะไรเป็นพิเศษได้แก้ปัญหาได้ ทำในสิ่งที่ต้องการอะไรเงี้ยคือมันมีความพิเศษกว่าปกตินะครับวันนี้ก็คือเคลียร์งานแก้ปัญหาจัดการเดินหน้าเชิงรุกเจรจาสำเร็จพูดคุยดำเนินงานเรื่องต่างๆ คืบหน้าไปได้ต่อเนื่อง อุปสรรคคลี่คลายแก้ปัญหาเป็นเปราะๆไปได้นะครับไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคมีแต่เคลียร์แก้เป็นเรื่องๆได้สำเร็จนะครับนี่ฮะจังหวะดาวมันเด่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะฮะดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างจากวันปกติก็อาจจะกินอยู่ทั่วไปนะครับได้ซื้อของถูกใจแต่ใช้เงินคุ้มค่านะช่วงนี้ฮะใช้เงินคุ้มค่า หมุนเงินได้ มีอะไรดีๆที่ทำให้เราสบายใจ แล้วก็ถ้าค้าขายเด่น มีโอกาสมีเงินพิเศษเข้า หรือมีดวงเกี่ยวกับการเคลียร์นะครับปัญหาต่างๆเรื่องเงินได้บางส่วนหรือได้ซื้อของถูกใจแปลว่าโดยรวม ช่วงนี้ดวงการเงินมีความคืบหน้าไปในมุมที่ดีขึ้นนะฮะ ดวงความรักบ้างนะฮะดาวศุกร์คือดาวความรักนะฮะอยู่คู่กับดาวราหูช่วงนี้ มุมดาวยังมีความสุขเรื่องของความรักนะครับใครที่ ช่วงนี้เหมาะกับการอยู่ใกล้ชิดกับถ้าใครมีแฟนนะฮะเหมาะกับการอยู่ใกล้แฟน จะมีเรื่องดีๆคุยกันสบายใจ อบอุ้มดูแลแก้ปัญหานะฮะดวงมันสอดประสานกันและกันเพราะว่าช่วยเหลือ กันและกันได้เป็นพิเศษครับจังหวะดาวมันดี ในมุมของความรักนะฮะส่วนคนที่โสดก็ช่วงนี้ชอบใครก็คุยได้นะครับสุขภาพร่างกาย ช่วงนี้ปวดหัวร้อนในระวังนิดนึงนะฮะแล้วก็ ระวังเรื่องการนอนพักผ่อนไม่พอนะฮะฉะนั้น save save แรงไว้ด้วยนะครับสุขภาพร่างกาย ของท่านที่อยู่วัยสวครับระวังปวดหัวความดันไมเกรนครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง วันนี้ก็ดูแลเขาเพิ่มนิดนึงฮะหรือว่า อาจจะถ้าเราไม่ว่างเราทำงานเราก็อาจจะหาคนช่วยดูแลนะครับช่วงนี้พยายามจับตาสังเกตดูก็เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะฮะกิจกรรมต่างๆคนราศีพฤษภวันนี้เป็นวันที่ดวงดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือมีเรื่องที่แบบวิตกกังวลนะครับเดี๋ยวมีตัวช่วยวันนี้มันจะยุ่งๆนิดนึงนะฮะภารกิจสำคัญสำคัญหรือมีอะไรที่นอกเหนือจากวันปกติ งานแทรกงานด่วนงานเสริมนะฮะ มีภารกิจที่จำเป็นต้องทำต้องเคลียร์นะครับเป็นพิเศษ ช่วงดาววาจาเด่นพูดคุยนะฮะคนเชื่อถือเชื่อฟังมีอะไรที่ทำแล้วมีความคืบหน้าท่านฉะนั้นช่วงนี้เรื่องงานเพื่อนๆเคลียร์จัดการรีบเร่งนะครับให้เสร็จให้ไวแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับแต่ให้รู้ว่า วันนี้มีอะไรที่มันแทรกด่วนกว่าปกตินะก็แก้หน้างานหรือว่า จัดการหน้างานแล้วกันนะฮะคือใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาในการเคลียร์ปัญหาแล้วกันนะครับเพราะว่าพฤษภก็เก่งเรื่องการคิดเคลียร์แก้ปัญหาอยู่นะครับต่อมาเรื่องของ เงินทองนะฮะระยะนี้มันเป็นเงินมันใช้ไปกับเรื่องของตัวเองนะครับ ต่อเนื่องหน่อยนะฮะบางทีค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะก็มีเกิดขึ้นครับจากนั้นช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการทำอะไรเรื่องจะยากจะง่ายนะครับก็โดยรวมก็ถือว่า เป็นเรื่องของการเงินหมุนได้ใช้จ่ายสำเร็จหรือมีเงินเข้าได้ซื้อของถูกใจแล้วถ้าปัญหาไม่คาราคาซังก็กำลังค่อยๆแก้แล้วเดี๋ยวก็หาทางออกได้สำเร็จนะครับดาวเงินทองดีนะหรืออย่างน้อยก็แก้ปัญหาได้นะครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะครับคนโสดช่วงนี้ก็จะดูนิ่งๆหน่อยนะฮะไม่ได้มีอะไรหวือหวาค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะช่วงนี้ดาวความรักก็ค่อนข้างจะนิ่งๆหน่อยนะฮะบางทีมีภารกิจอะไรต่างคนต่างจะยุ่งๆนะฮะในภารกิจส่วนตัวกันมากกว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะครับก็โอเคลุย ภารกิจที่เราต้องทำนะฮะเต็มที่ได้นะ ดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นช่วงนี้พูดคุยเรื่องสำคัญกับแฟนได้อยู่นะครับ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังปวดหัว แล้วก็เรื่องของเหนื่อยง่ายมีเสมหะนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องเสมหะนะครับดูเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะฮะอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานนะมันช่วยให้ ร่างกายเราแข็งแรงได้นะฮะแล้วก็มันขจัดบางโรคได้เรื่องการกินสำคัญนะครับต่อมา เรื่องของ ท่านที่แต่ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับระวัง ปวดขาแข้งเข่าแล้วก็ไปโดนเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ save ร่างกายด้วยนะพักผ่อนให้พอนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเอาวันนี้วันดีนะครับเขาจะทำเขาแต่เขาจะยุ่งๆหน่อยเขาจะดู ตึงๆหรือมีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ได้มีอะไรที่กังวลกับเราเพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาจะมีภารกิจมีอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการนะฮะก็โอเค ก็ทำอะไรเข้าไปนะครับเราช่วยเป็นกำลังใจดูอยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ว่ากันไปนะโอเคครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดวงดีนะครับใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจนะฮะหรือว่ามีเรื่องต้องเคลียร์ก็เคลียร์ได้แก้ปัญหาได้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จการเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแล้วเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับก็มีประสิทธิภาพถือว่าดีนะฮะจังหวะดาวมันเด่นการเคลียร์การแก้การจัดการการทำงานเรื่องยากๆจะง่ายอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจหรือว่าต้องจัดการเรื่องต่างๆก็สำเร็จได้ด้วยดีนะครับมุมดาวเด่นนะฮะเรื่องงานเรื่องการเคลียร์แล้วก็ในระยะเนี้ยมีงานงอกพิเศษเข้ามานะฮะอาจจะได้ทำอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีงานที่แทรกเสริมเพิ่มมีคนวานให้ช่วยช่วงนี้จะยุ่งๆกับตัวเองแล้วก็ภารกิจอื่นๆรอบด้านที่จะให้เราไปร่วมช่วยด้วยนะหรือให้ร่วมทำด้วยนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องคนนะฮะคนทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับระยะเนี้ย เป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะดาวการเงินคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งปุตตะอยู่เรือนดาวศุกร์ครับ เป็นเรื่องของการกินนะฮะซื้อของมีค่าของมีราคาของสวยงามเครื่องประดับเครื่องแต่งกายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ entertain ส่วนตัว หรือบางทีซื้ออะไรที่แบบเออซื้อเพราะความอยากซื้อเพราะอยากได้นะฮะซื้อเพราะให้กับคนที่รักอะไรกันเนี่ยคือมันจะบริจาคที่เป็นความสุขส่วนตัวนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะฮะแบบถ้าเราโสดแล้ว เราอยากคุยอยากคบหาอยากใกล้ชิดกับใครมันก็มีโอกาสที่ ใกล้ชิดสนิทกันมากกว่าเดิมครับส่วนคนที่มีคู่แฟนดาวความรักช่วงนี้ก็เด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยวานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญพอได้อยู่นะครับความรักก็ถือว่าไม่เสียหายนะฮะไหว้วานช่วยได้แต่ต้องระวังนิดนึงช่วงนี้แฟนจะยุ่งๆ ในงานหรือภารกิจเยอะหน่อยนะฮะอารมณ์บางทีเสียบ้างเราต้องหาจังหวะในการคุยแล้วกันเนาะ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะแล้วก็ มีเรื่องกรดไหลย้อนท่านที่ไวซอครับมีการปวดหลังคอบ่าไหล่ฮะแล้วก็ระวังเรื่องกรดไหลย้อนเช่นเดียวกันนะครับท่านมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้มุมดาวมีความคืบหน้าคือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราสบายใจ มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเออมีความสุข มีเรื่องอะไรที่เอออย่างน้อย เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็เติบโตในมุมของเขาได้นะฮะแล้วก็เออโอเค วันนี้ก็ดีนะครับเขาจะมาดื้อๆอาจจะซนๆแก่นๆบ้างคือเรื่องปกตินะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ อ๋อลืม บทสรุปนะฮะ ราศีเมษนะฮะเสน่ห์ราศีเมษครับเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลนะครับใบหน้าก็แต่งหน้าแนวสว่างสะอาดสบายตาเนาะร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมหน้าตาเบิกบานนะฮะกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับมีอะไรที่ได้ทำและมีความสุข มีเรื่องที่เราได้พบได้เจอนะครับได้ทำในสิ่งที่พอใจได้เจอคนที่ถูกใจ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของแต่มันยุ่งๆนะฮะระวังการพักผ่อนนอนไม่พอระวังเรื่องของการใช้ร่างกายเยอะเพราะฉะนั้นช่วยพยายาม save save ร่างกายนิดนึงแล้วก็หาคนช่วยดูลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับช่วงนี้มันจะมีเรื่องส่วนตัวครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ต่อมาครับชาวราศี พฤษภครับเสน่ห์พฤษภเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone สองสีฮะโหงวเฮ้งเด่นไม่ได้ครับสว่างสะอาดสบายตาฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจสำคัญนะครับมีความคืบหน้าดีการเคลียร์การแก้ปัญหาการเจรจาสำเร็จ การทำงานเชิงรุกนะครับถือว่าน่าพอใจ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือมีเรื่องที่แบบ วิตกนะฮะก็จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับจังหวะดาวมันดีในมุมของการแก้ปัญหาการเคลียร์เรื่องยากๆการทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็สามารถทำได้นะครับฉะนั้นโดยรวมก็ถือว่าลุยในสิ่งที่เราต้องทำแก้ในสิ่งที่เราต้องรีบแล้วก็พยายามเร่งงานนิดนึงครับผมดูว่าพยายามตัดปัญหาให้ไวแล้วก็เร่ง speed งานหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวงานด่วนฉับพลันมันมานะโอเคนะครับต่อมาฮะชาวราศี เมถุนฮะเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเรียบง่ายแต่งหน้าแนวธรรมชาติหรือว่าแต่งแนวสดใสกิจกรรมภารกิจอะไรก็ตามที่ทำวันนี้ก็มีมีเรื่องพิเศษนะครับช่วงนี้การจัดการ เรื่องยากๆมันก็ได้นะครับวันนี้มีเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายผู้ปรับฉับพลันเข้ามาเยอะก็ save save เรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับแล้วก็จังหวะดาวมันมีดวงเกี่ยวกับ เรื่องของ อ่าเรียกว่าคนนะครับช่วงนี้จะมีคนกวนประสาทหรือพูดไม่เข้าหูระวังจิตใจแล้วก็วาจาดีๆนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะได้ฟังคืนก็นอนหลับเป็นความสุขนะครับได้ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับสิ่งดีๆจงเกิดทุกท่าน แล้วก็มีความมั่นคงทางกายใจครับโอเคครับโชคดีนะฮะเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ